เผลอสุขกันทำไม เผลอทุกข์กันทำไม ยินดีกันทำไม ยินร้ายกันทำไม เศร้าทำไม ใจเราต้องการอะไร การที่ยังมีสิ่งต่างๆ มาเกาะเกี่ยวอยู่ ทำให้เกิดอารมณ์น้อยใหญ่ นี่แหละคือเรายังไม่เข้าใจในอริยสัจสี่ ใช้ปัญญานะ ใช้ปัญญานะ บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น เอาแต่ตัวปลาล้วนๆ สุข สงบ สวัสดี มีสติทุกขณะ พุทธศักราช 2563 ไม่มีสิ่งใดจีรังถาวร ซึ่งวุ่นวายมาพอตัวแล้ว สับสนมามากพอแล้ว บัดนี้จงทำจิตของเราให้สงบเถิด สุขอื่นยิ่งกว่าสงบไม่มี ถ้าใจของเราไม่เรียนรู้ สมมุติให้แจ่มแจ้ง จิตของเราจะนำสู่ความเป็นวิมุตติได้อย่างไร คนเราสามารถพัฒนาได้ทั้งกายและใจอยู่ตลอดเวลา เราอย่าพัฒนาแต่กาย ให้พัฒนาจิตใจ ให้มีคุณธรรม ขอความสงบสุขและความมีสันติภาพจงเกิดกับทุกๆคน หยุดชีวิตที่ต้องแสวงหา เพราะยิ่งแสวงหา ชีวิตของเรายิ่งต้องพบกับความวุ่นวาย ไม่ต้องสูงเท่าเทียมคนอื่นเขา เพียรดูใจของเราเท่านั้นพอ เฝ้าสำรวจตนเองตั้งแต่เช้าจนค่ำ ทำอะไรบ้าง ทำจริงหรือไม่ ทำจริง ได้ผลจริง ทำเหลาะแหละ จะเอาอะไรมาได้ผล โกรธเขา ใจเราก็ร้อน เหมือนเอาไฟเข้าเผาใจของตนเอง ทุกอย่างมีแต่ของเกิดดับ เกิดแล้วไม่มีดับ จงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท จงใช้ชีวิตอยู่ชั่วลมหายใจเดียว ลมหายใจต่อลมหายใจ การตั้งปรารถนา คือการมีเป้าหมายของชีวิต ทางพุทธศาสนาเรียกว่า อธิษฐานบารมี เช่นนี้แล้วถามตนเองกันว่า ปรารถนาสิ่งใด การเกิดเพื่อการทำความรู้ให้แจ้ง ปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้ง แต่หากเรายังปล่อยเวลาให้ผ่านไป โดยหลงอยู่กับโลก จะกลายเป็นคนหลงโลก ซึ่งจะพบกับความเศร้าโศกไม่สิ้นสุด การภาวนาคือการรู้เท่าทัน การมีสติทุกขณะจิต รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ยึด อย่าหลงในโลกสมมุติ เพราะไม่ใช่ของจริง จะรู้เท่าทันหรือจะหลง ถ้ารู้เท่าทันก็สักแต่ว่า แต่ถ้าหลง อารมณ์รัก ชอบ เกลียด ชัง ก็จะเกิดขึ้น นี่แหละอุปาทาน